สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Ford Ranger Cab XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้จำหน่ายที่ราคา 692,000 บาท ตัวนี้เรามีสีอะไรบ้าง มีสีบรอนซ์เงินที่ลูกค้าเห็นนะคะ แล้วก็มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงนะคะ ตัวนี้สายซิ่งนะคะ ใส่ล้อ 18 นะคะ ก็แต่งตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานี โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศมา 5 ปีซ้อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ Ford Ranger Cab XL Plus นะคะ ตัวนี้เราแต่งซิ่งให้ลูกค้า แต่งสไตล์ซิ่งกระจังหน้าตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นตะแกรงม้ามัสแตงให้ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะคะ เป็นโครเมียมก็เข้ากันกับสีนั่นเอง โอ้สายซิ่งจริงๆ ตัวล้อนะคะ แล้วก็ตัวติดครอบไฟหน้า อ๋อ สายซิ่งเขาก็จะติดตัววัดรอบด้วยนะคะ ตัวนี้มีบันไดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ติดกันสาดแล้วก็เบ้ามือ รวมถึงฟิล์มเซรามิก กันสาดเราติดให้ 4 ชิ้นนะคะ ตัวกันชนเราเอาออกคืนให้กับลูกค้า ตัวนี้เราติดค้ำเป็นสายรุ้งกรอบป้ายก็เป็นสายรุ้งเหมือนกันนะคะ ติดครอบดากท้ายแล้วก็ตัวครอบไฟท้าย พร้อมกับครอบฝาถังน้ำมัน ก็ชอบสไตล์นี้ก็แจ้งมาได้ค่ะ เราจัดให้ แต่งไม่เยอะแต่แต่งสไตล์ที่คุณต้องการนะคะ โทรมาเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูจูนด้วยนะคะ โทรมาหาครูจูนได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานี 0885038507 หรือ add ID Line มาได้ค่ะ Ford ปทุมค่ะ FORD Ford ปทุม PATHUM ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ